สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของรัฐบาลไทยนะคะ ประจำวันที่1ตุลาคม65นะ ตัวเด่นก็คือ3กับ6 4กับ7นะคะ เราจับ3กับ7ให้นะ 31 35 37 39แล้วก็มี05ด้วยเด้อ71 73 75 79 3ตัวก็764 468 724 371 537 257 997เด้อ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ เรามีสูตรคิดเลขง่ายๆมาฝากเด้อ สำหรับแต่ละงวดนะ มันจะเข้าก็คือเลขหน้า3ตัวครั้งที่1นะคะมันจะมาทีละ2ตัวเด้อแล้วก็ตัวหลักร้อยของ รางวัลที่1มันก็จะเข้าแบบนี้ มันก็มางวดนี้นี่594เห็นไหม5กับ9มาแล้วก็4มาก็มาได้594เนาะ แล้วก็14นี่1ตัวนี้ แล้วก็4ตัวนี้นี่มันก็จะมา14หลักร้อยมันจะมาทุกครั้งนะคะ8 9 3 5มันก็เข้า594นี่ อันนี้59อันนี้4เนาะ594แล้ว1มันมาล่าง4หลักร้อยมันก็ลงมา ก็ได้594เนาะ ต่อไป งวด16สิงหา583ที่ฮือฮา ก็8กับ3ก็มา หลักร้อย5ยังอยู่ นี่ หลักร้อย5ยังอยู่ ก็ได้583แล้วก็42ก็คือเลขตรงนี้คือ42ก็มาเข้าตรงนี้นะคะ แล้วอันนี้ก็คือ271 583ต่อไปวันที่1กันยายนวันที่1กันยายน7กับ2มา725มา3ตัวท้ายมันมาเข้า32นะคะ32แล้วก็มา03 03ก็คือตัวนี้03ตัวนี้ก็มันก็มาเข้าตัวนี้ นี่725มันก็มา2มันมา75ล่างมันสลับกันนะอันนี้03นี่ปกติมันจะอยู่ล่าง มันสลับไปเข้าเลขท้าย ครั้งที่1แล้ว7กับ5 2ตัวนี้มันก็จะมา เข้าล่างเลยแล้วงวดนี้เขาจับกัน7เขาก็จับกัน25คือฮากันที่สุดก็คือ925กับ725คอยดูที่มันจะมาไหมงวดนี้นะ แต่ของเราก็จับมาให้อย่างนี้เด้อนี่ ก็ไม่เอาเหมือนเขาเนาะ เราเน้น37เด้อ 764 468 724 371 537 257 997 31 35 37 39 70 71 75 79